ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้บ่าวสมบัติตามงานก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซันนี่แล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนตอกเสาเข็ม เจาะเสาเข็มนะครับท่านผู้ชม ก็มีแฟนคลับถามไถ่กันเข้ามา ว่าบ่าวสมบัติทำไมไม่ตามงานก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 ให้ดูหน่อยนะครับ เลยคลิปนี้ก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ ว่างานเขาไปถึงไหนยังไงนะครับท่านผู้ชม ก็นานมาแล้วที่ไม่ได้ติดตามมานะครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากท่านผู้ชม ก็งานเขาก็ก้าวหน้ามาระยะหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก้าวหน้ามาพอสมควรแล้วล่ะนะครับ เสาเข็มก็ลงได้หลายเสาแล้วนะครับ แต่เราก็มองไม่เห็น มันอยู่ใต้ดินนะครับ ช่วงนี้จะเป็นงานใต้ดินนะครับ เห็นเขาบอกว่าเจาะได้ประมาณ 20-30 เสาแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ก็เขาก็ทำทุกวันนะครับ ก็ทำมานานแล้ว แต่เราก็ยังไม่ได้เห็นนะครับ เพราะมันอยู่ใต้ดินนะครับ เขาก็เจาะแล้วเขาก็เทกันทุกวันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอันนี้จะเป็นภาพมุมไกลนะครับ เดี๋ยวบ่าวสมบัติจะเข้าไปดูใกล้ๆ ว่าเขาทำยังไงกันนะครับ เขายังเจาะได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็รถตรงนี้ก็กระเถิบเข้ามาติดถนน 212 แล้วนะครับท่านผู้ชม จากฝั่งแม่น้ำโขงเข้ามาก็อันนี้ก็ติดกับถนน 212 แล้วนะครับ ต่อไปก็คงจะลงทางใต้ถนนนะครับท่านผู้ชม พอเจาะทางนี้เสร็จก็ลงทางใต้เลยนะครับ น้ำช่วงนี้ก็ยังไม่น่าดูน่าชมเท่าไหร่นะครับ ก็อีกนาน เดือน 2 เดือนไม่รู้จะเทเสาหรือยังนะครับ ก็รอคอยติดตามไปเรื่อยๆ นะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นมุมไกลนะครับท่านผู้ชม มุมไกล เดี๋ยวบ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆ นะครับ มุมใกล้ๆ เลย นี่ ยืนอยู่ถนน 212 ถนนบึงกาฬหนองคายนี่แหละนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นมุมหลุมสุดท้ายทางด้านทิศเหนือของถนนหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้จะเป็นเสาสุดท้ายนะครับ ที่เขาเจาะอยู่ตรงนี้นะครับ กำลังจะติดถนนแล้วนะครับ เป็นถนนใหญ่เลยครับ ก็เลยไปหน่อยก็จะเป็นถนนนะครับ นี่ถนน 212 บึงกาฬหนองคายนะครับ ติดกับถนนแล้วนะครับ แม่น้ำโขงมาถึงนี่นะครับ ก็เอาเป็นว่าเขาก็ทำงานของเขาอยู่นะครับท่านผู้ชม ที่จะให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาก็คงเราก็อยากจะเห็นงานบนดินนะครับ งานใต้ดินเราก็ไม่เคยเห็น บ่าวสมบัติก็พามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ไม่ได้ชมกันว่าโอ้เราทำกันหรือว่าเขาทำกันหรือเปล่ายังไงอย่างนี้เลย นะครับท่านผู้ชม นะครับ กำลังทำของเขาอยู่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมหลายๆมุม นะครับโน้นก็อยู่ก็ ถนน212เลยครับต้นสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชมฝั่งอันนี้นะเขากำลังเจาะกันอยู่นะครับ โอ้ที่รถวิ่งไปวิ่งมาก็คือถนน212ที่มองเห็นอยู่นี่ก็จะเป็น ตัวตอกตัวเจาะนะครับพี่น้อง ไม่รู้เห็นบอกน้ำมันหมดหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เลยหยุดสักพักหนึ่งนะครับ หาน้ำมันมาเติมกันอยู่นะครับ ดูไปชมไปครับท่านผู้ชม งานเขาก็ ทำไปเรื่อยๆของเขานะครับ เราก็ดูไปเรื่อยๆของเรานะครับท่านผู้ชม งานก็ก้าวหน้าไปเป็นระยะระยะนะครับพี่น้อง นี่มองมุมอีกมุมหนึ่งนะครับนี่มุมนี้ก็จะมองเห็นชัดหน่อยที่เขาทำมานะครับ โอ้ที่มองเห็นอยู่ไกลๆก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวตอกมีสองตัวนะ ตัวตอกตัวเจาะของเขามีสองตัวโน้นอยู่จนมองเห็นไกลๆก็จะเป็นตัว นี่ตัวเจาะก็ทำไปตัวโน้น แต่ตัวนี้กำลังทำนะครับแต่ว่าตัวโน้น ก็อยู่ไกลมาแล้วก็ต้องทำนะครับงานไม่ทำไม่ได้หรอกนะครับไม่งั้นเขาก็คงไม่เอามาทั้งสองตัว ตัวเจาะตัวตอก นี่ก็ พักเครื่องนะครับน้ำมันหมดได้ยังไงนะครับ ก็ทำมาโอ้ไม่รู้ว่ากี่หลุมหลายหลุมหลายเจาะแล้วนะครับท่านผู้ชมที่มองเห็น ดินพเนินตื้นทึกอยู่ก็เจาะขึ้นมาจากใต้ดินเท่านั้นเลยนะครับ คอยติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม งานจะน่าดูก็โน่นนะครับท่านผู้ชมงานขึ้นมาบนดินนั่นแหละขึ้นมาบนดิน เมื่อไหร่โน่นนะครับท่านผู้ชม ใต้ดินเราก็ ไม่ได้เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ ก็เห็นแต่เสานะครับที่เขาเทก็บ่าวสมบัติก็เห็นอยู่ เทเสาขึ้นมา เท ดินขึ้นมาก็ประมาณเกือบเมตรนะครับ เอาเลยไม่เดินไอ้พวกนี้ถ้าทำตามหลักการของเขานะเขาก็ ก่อนที่จะเทเสาเขาก็ต้องเทเหล็กก่อนก็ ทุบลงไปเอาแต่เหล็กไปไว้ก่อเหล็กแล้วก็มาเทฐานเทฐานแล้วก็มาเทเสาโอ้อีกนานนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับ นี่สวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชมโอ้กำลังทำกันอยู่ไกลๆโน่นนะครับ เอาเป็นว่าเรา ตามงานนะครับแล้วก็เห็นงานว่าเขาทำไปถึงไหนยังไงสำหรับพี่น้องที่อยู่แดนไกลนะครับ เราพา ตัวเองไปดูคลิปบ่าวสมบัติ นะครับเสร็จแล้วเมื่อไหร่ก็ค่อยมาชมกันนะครับ มาเที่ยวมาชมลาวนะครับแล้วก็ข้ามไปฝั่งทางโน้นโอ้ มันสนุกสนานน่าดูนะโอ้ อยู่ไกลๆเขาก็จะเป็นฝั่งประเทศลาว ฝั่งลาวเขาก็ทำเหมือนกันอีกละฝั่งไทยนี่นะครับ พื้นที่ก่อสร้างสะพานไทยลาว นะครับ มาเติมน้ำมันรถผมเติมน้ำมันรถนะครับท่านผู้ชมน้ำมันรถหมดนะครับ น้ำมันรถหมด ก็หยุดพักก่อนนะครับ โอ้ หลุมหนึ่งนี่ก็ไม่ใช้ไม่นานใช้ระยะเวลาไม่นานไม่เกิน30นาทีก็เจาะได้นะครับ ความลึกก็ประมาณ30เมตรได้นะครับ30เมตรใช้เครื่องเจาะ ถ้าไม่มีหินก็แป๊บเดียว ก็ถึงก็ได้ แป๊บเดียวก็ถึงแต่จะมาเสียเวลาเหมือนกับเครื่องเทเสา แล้วก็เอาเหล็กลงแล้วก็เอาซีเมนต์ลงอีกทีหนึ่งโอ้ ก็เสียเวลา ก็คงพอๆกับตอกนะครับตอกก็ก่อนจะได้อีกก็เสียเวลาเหมือนกันนะครับ เป็น ภาพล่าสุดนะครับงานล่าสุดของบ่าวสมบัติที่ฝากท่านผู้ชมได้ชมกันวันนี้ก็เดินทางเขาก็เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะครับจากเมื่อก่อนก็อยู่ริมโขงโน้น อันนี้ก็มาอยู่จนถึงถนนใหญ่แล้วครับ อีกไม่ช้าไม่นานก็คงจะข้ามไปทางด้านทิศใต้นะครับถนน ที่จะไปเจาะนะจะไปเจาะไปตอกเนี่ยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามงานเขาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ อย่างที่ก็ได้พูดไปหลาย คลิปมาแล้วนะครับว่าบ่าวสมบัติก็จะรายงาน ได้รายงานถี่นะครับสำหรับงาน ตัวสะพาน มันก็ทำช้านะครับ รายงานอีกทีก็โน่นแล้วนะครับ ทีนี้ก็ คงจะก่อเสาตั้งเสาหรือยังไงนะครับท่านผู้ชม ครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชมเอาไว้ พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ